ยุคติดขือที่3สมาชิกชมรมคนติดขือประกอบไปด้วย กิมลังช้าง
ทีไม่หยิบหินไม่หยิบหินไม่หยิบหิน
เจมนักวาบขี้ดงขี้ลือ พี่หมีเป่าปากเค็ม
อ๋อ
อนุพลังใบ
นี่มันหอมจริงๆ
พี่พศสายซี่
ไอ้คอนเทนต์
พวกเราคือชมรม
Metal Gear Delta ตอนที่7เอาละก็อ่ะมันเห็นแล้วแป๊บนึง เปลี่ยนก่อนนะใช้เป็นกระสุนนี้อย่าลืมเก็บเสียงปึ๊บเรียบร้อยไอตัวนั้นยังไม่เห็นดีมากเลย take 3ลงน้ำไปแล้วนะครับ <laughs> อย่าให้มี take ที่4กับ take ที่5โอเคให้มันจบที่ take 3 ไม่ได้ไม่ได้นะ เอาละทำการขึ้นไปไม่เห็นนะ อย่าลืมนั่งด้วย ประมาณนี้มันเรามาทางนี้ด้วยครับ เฮ้ย แย่แล้ว รู้ไหมหรือคนน้อย นั่นแหละฮะประมาณนั้นคนน้อยดีดีดีไม่ต้องรี <laughs> มึงโหลด save ป่ะหรอ คนน้อยนะ โอ้แล้วเราเสียเวลาไปโหลด save เซิร์ฟอะไรอีก ทำการ หยอดเนาะไม่ได้แป๊บๆขึ้นไปก่อน เดินได้ปะ แบบเดินเขี่ยน่าเออโอ้โห เนี่ยหล่นบ่อยยัง หล่นไม่พัก ได้ปะ โอ้ย ไม่เอามันละ กระสุนนี้เต็มนะฮะเดี๋ยวไปเอานี้ด้วย อันนี้อะไร AK อันนี้ล่ะสตัน กับกระสุนนี้เต็มนะไปต่อ โอเคข้างหน้ามีกับดักได้ไหมแว่น มีแต่ ตัวไรอะ แมงมุ้งเหรอ ขอหน่อยแล้วกันเปิดกินได้ ใช่ไหม อ้าวฟุตเต็ม <laughs> นะครับยังไม่ได้เอาไปย่อยเดี๋ยวดูเข็มทิศก่อนว่าพาไปทางไหน นะตรงนี้นะประตูนั้นไปน่าไปไม่ได้แน่นอน โอเคใส่แว่นไว้เผื่อไว้ก่อน นี่ครับทางไปต่อ และที่โดนครับ มันก็จะเห็นนั่นแหละ ต้องรอมันเดินออกมา มีมองนะครับ ฉันไม่อยู่ตรงนี้ แก มองไม่เห็นฉันหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า ค่อยเดินไปนะ ยังไง ไม่มีอะไรหรอกหันไป <laughs> มีแต่ชุดสูททักซิโดขาวเปล่าๆนะคนไม่เห็น <laughs> คนล่องหนได้ <laughs> วิชานารูโตะ วิชานินจาเนี่ย ค่อยๆเดินนะครับ โอเคไม่มีอะไรเนาะโอเคใส่แว่นเผื่อไว้ก่อน นี่มันจับความร้อนจับอะไรได้เห็นได้หมดนะเห็นหมด ฟ้องหมดอะไร ขุนๆอ๋อตรงนี้เป็นประตูแล้วอีกฝั่งนึงนะครับ นี่คืออะไรผ้าพันแผลนะครับ เดี๋ยวให้ค่อยๆย่องไอตัวข้างหลังไม่เห็นเราแน่นอนนะครับ ประตูนี้ไปไม่ได้เพราะว่ามันอยู่อีกฝั่งนึงนะครับใช่ไหมจ๊ะรัฐทุยนะครับ อ๋อได้ที่พางหน้าเป็นทะเลซานนะครับโอเค เฮ้ยรอยเท้ารอยหน้ารอยเท้าเรานะครับ จะมีใครที่ไหนล่ะเราแอบเดินมาใช่ไหมล่ะเจ้าปู ย่างกินแล้วมีถอย <laughs> ให้มันรู้ซะด้วยว่ารุ่นใหญ่เขาเดินนะครับ ลุงมูนะรุ่นใหญ่เมื่อกี้อะไรอ่ะ ฉวยโอกาสแล้วกัน1 2 3ตุยนะครับ <laughs> โอเคกับลุงกับดักไม่มีอะไรถอดหมด เราเห็นแล้วโครงสร้างของที่นี่นะ เอาล่ะเราทำการขึ้นไปข้างบนนะครับ ตัวข้างบนไม่มีนะ ดูด้วย ไม่มีนะชัวร์ละ กดชิปเผื่อไว้ก่อน ไม่งั้นเดินไปอะอาจารย์อีนะไม่ใช่ เดินไปเจอไปปุ๊บบักกันไม่ใช่แล้วล่ะแบบนั้น ดูเหมือนเราอยู่ตรงชั้น2นะครับสเต็ปติกกับ ดิซินเฟก ประตูนี้ไปไม่ได้ดูเข็มทิศดิไปทางไหน เข็มทิศน่าจะทางนี้นะครับ อ๋อมีกด open แต่ย่างก่อนเราขึ้นไปดูข้างบนว่ามันมีอะไร ไหนมันมีศัตรูตัวหนึ่งครับทำการ1 2 3นะครับเรียบร้อยนะครับนอนเหม็นไปแล้วเฮ้ยอะไรหล่นลงมาเมื่อกี้นะครับเห็นปะ อะไรไม่รู้ครับแต่ที่รู้ๆขึ้นไปก่อน เฮ้ยข้างหน้าก็ไปได้ว่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ชึบ ไม่มีอะไรเนาะ ขอดูดิตัวมันมีอะไรเมื่อกี้ตัวมันหล่นนะฮะ เอามาของของแกเป็นของฉัน ได้อะไรอ่ะ อ๋อกระสุนเต็มแล้ว นี่จะเป็นหน้าจะทางไปต่อของจริงนี่ ผมคิดว่าน่าจะทางนี้แหละ แต่เดี๋ยวก่อนมันเส้นอะไรเมื่อกี้ ในชั้น2ไม่ได้ทางไปต่อนะ เปลี่ยนคำละ น่าจะทางนี้นะครับ โอเคข้างหน้ามีกับดักไป เดินได้ โอ้โห กานินี่ก๊อกขี้ เซาเขตทางใต้นะ เด็กใต้นะ ถูกปะเนี่ย ถูกเนาะ อย่าบอกนะว่าเราจะเจอไอ้เจ้าคนนั้นน่ะแป๊บนึงดิ แว่นพร้อมนะครับ เจอยังอ่ะ ลงมาแล้วนะ คาซีนต้องขึ้นนะ เฮ้ยแต่ถาวันขึ้นไปได้แต่อันตัวอะไรข้างบน นั่นเลย โอ้เต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห นี่มันที่นี่มันที่ไหนกันวะ ข้างหน้าเป็นทางไปต่อจริงนะครับ โอเค ใส่แว่นไว้ปลอดภัยกว่านะครับ ค่อยๆ นั่นมีเชือกโอ้โห โอ้โหใครไม่รู้นะข้างบน ตุยเท่านั้นน่ะ โดนไปซะ บังอาจเดินนะครับไปเดินชนเชือกก็นี้แหละ โอ้ย เขตป่ามันเขตอันตรายนะครับ ต้องเข้าใจ ในทางไปต่อปะนี่ ใช่นะครับโอเค ปึ๊บ อะไรไม่รู้ได้รู้ไปก่อนนะครับการนี้นี่ก็ค่าแลบนะครับ ข้างนอกกำแพงแล้วนะครับ โอ้โหสนามแม่เหล็กเอายังไม่เจอเนี่ย นึกว่าเจอ อาชีพ sniper ยัง <laughs> ยังไม่เจออาชีพ sniper นะ โอ้ ยังไม่ถึงสินะ เอาปลอมตัวเข้าไปในแลบหรือเปล่า นี่นะครับพานนี้ไปโอ้ยมันเห็น ไอเรารีบเดินหนึ่งเลยอ๋อ เหมือนที่เก็บเสียงเราจะหมด โอเคอย่าลืมที่จะใส่นะ <laughs> ใส่เรียบร้อยนะครับ ที่เก็บเสียงของเรามีทั้งหมด3อันนะครับ เจ้าหมานเห็นว่า ไม่เห็นเนาะ โอเคคานเดี๋ยวโอ้ยไอ้บ้า <laughs> ไปกระโดดให้มันเห็นทำไมวะ โอ้เอาใหม่เอาใหม่ NT นะ นี่แบบนี้ดิ ชัวร์กว่านะเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวหาช่องโหว่นะครับเราต้องหาช่องโหว่ เพราะถ้าเราไม่หาเราจะเข้าไปในแลบไม่ได้ <laughs> นี่เฮ้ยไอ้นั่นมันเห็น ไหนอย่าลืมใส่ที่เก็บเสียง ไม่มีอะไรล็อก เฮ้ยอย่าบอกตาดีอ่ะยิงนะพร้อมนะ ไม่มีใครเห็นนะปุ๊บ นั่นแหละ เจ้าหมาเห็นเปล่าเก็บด้วย อย่าหาว่าใจร้าย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ครับเอาออกก่อนคืออะไรอ๋อมูโอ้โหตัวใหญ่ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับขอหน่อย ปิ้ว โอเคต้องย่อยอาหารไม่ก็ สามารถกด อะไรนะ อันนี้ทิ้งไว้นะเห็ดเราไม่ต้องการนะ ค้างคาวโอ้กินไปเป็นโควิด-19 ทิ้งไว้ <laughs> อย่ากินนะเดี๋ยวเป็นโควิดเนาะ ทิ้งอ๋อมี empty ทั้งหมด3อันแล้วไม่มันยังฟูอยู่นะวันนี้ก็ไม่เข้าใจนะ ได้ไหมSnake Beer ทีนี้เก็บได้นะ <laughs> ไอ้เมื่อกี้มันเก็บไม่ได้คืออะไรไม่รู้ เอาล่ะ หยิบอาวุธของเรามาก่อน นั่นแหละประมาณนั้น ข้างหน้าตรงนู้นดีกว่าไปดูว่าเป็นทางไปต่อนะครับ แค่นั้นมีอีกาไม่เอานะกินทำไม เดี๋ยวเป็นโควิดไม่เอา <laughs> ไม่ดีนะครับลุงมูเป็นโควิดไม่ได้ เฮ้ยเห็นว่านั่นน่ะ เฮ้ยเห็นยิงก่อนแล้วกันเพื่อความชัวร์ 1 2 3นั่นแหละจะเดินมาดูอะไรของแกล่ะนอนเหม็นไป นี่ครับช่องโหว่เฮ้ยมูอีกตัวเหรอ เอาไม่กวนแล้วไปละ <laughs> ฉันไม่ยุ่งกับแกละไปละ ย่องแบบนี้ไม่น่าจะ ฉกนะโอเคไปโอเคสะดวก easy เฮ้ยข้างในยังมีอีกโอ้โห โอ้ไม่ได้นะในปุ่มอ่ะ ต้องระวังนะครับ โอ้เนี้ยไอ้แว่นตัวนี้ดีมากเลยแว่น VR นี่ SP M1 คืออะไรไปที่ backpack ไหนวิพอน น่าเป็นกระสุนนะครับ มันสามารถโยนมูได้แล้วเอามาโยนดิเป็นแนววะ โยนมูใส่ศัตรูขอละตัวหนึ่งนะ นี่ RB Leipzig ทีมฟุตบอลเนี่ย ต้องหาศัตรูก่อนนะ ยังไม่เจอผู้โชคดี <laughs> ไม่ลองไม่รู้ ใช่ไหมจ๊ะพวกเดี๋ยวมาเอาแกใหม่ เอาตัวนี้ไปย่อยก่อน มือทางไปต่ออยู่ไหนคอมพาส มันต้องเดินเลี้ยวนะครับ คิดว่าประตูเนี้ย มันมีกด F Open นะไม่ได้ ประมาณทางนี้ดีกว่า ทางที่ดีที่สุด โอ้สนามแม่เหล็กสนามไฟฟ้า ติดตรงประตูเต็มไปหมด โอเคเข้ามานี้ยังที่ปลอดโอ้โหอุ้ยใกล้ไปไหมเกือบแล้วเกือบโดนฉกนะครับ เอาล่ะดูในนี้ เปลี่ยนเสื้อก่อน คงไม่ได้โยนมูใส่ใครแล้วนะครับ เอา มันต้องไม่ให้ใช้อาวุธเลยนะนี่ เอาละ แปลงโฉมให้ลุงงู นี่ไงการปลอมตัวแบบติดขือนะครับ ชี้คลิป <laughs> ไปเข้ามาเข้าไป อ๋อมีจับแว่นด้วย ข้าวปั้นจีนี่นะไปดูกัน เอาละ อะไรนี่โอ้ภาษา คุณอาเรียอ่านไม่ออกโอ๊ยโทษครับ เดินเดิน อย่าสงสัยผม ผมแค่เดินชนผมไม่เห็น หยุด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  เดินมาเดินมาเดินมา คุณป่ะครับ คุณหน้าคุณตาหรือเปล่า มีอะไรผิดพลาดตรงไหนนะครับ อ๋อ นี่ไงสงสัยอะไรล่ะ เอาอีกไหม อือ เอาละลากมา ไอ้นี่มันสงสัยเรานะครับ ลากมา มานี่ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ ตรงนี้นะน่าจะเนียนนี่นี่ไว้นี่ไว้นี่ นี่แหละ <laughs> ตรงหน้า center นี่แหละนี่ครับประมาณนี้ของ drop ด้วย drop แล้วกระสุนนะเต็มไม่ได้ใช้หรอก เพราะชุดนี้มันถือปืนบ่ได้นะถือไม่ได้ ประตูนี้ไปไหน อ๋อดูไอ้ ทหารมันอยู่นะ เข็มทิศมันไปทางนู้น เดี๋ยวไปเดินไปดูตรงนี้คืออะไรนะ เฮ้ย อะไรนี่ แล้วมันกดเดินยังไงไม่รู้อะ เนี่ยมันกดแบบเนี้ย ย่องอะ ตรงไหนพวกเดียวแล้วรูปใครนั่นน่ะ <laughs> สวยซะด้วย ยิ้มยิ้มนี่ทางนี้นะทางไปต่อนะไอ้ทางเมื่อกี้อย่าไป วิ่งเลยเนี่ย ไหนดูตู้ดิ เปิดมันทุกตู้แหละเฮ้ยของ ไม่ได้เอ้ยอะไรอะเจ้ากบ เคโรโลเอาตู้สุดท้ายไม่เปิดนะ <laughs> เปิดปุ๊บเจออะไรก็ไม่รู้นะ วิ่งได้เลยตรงนี้ โย่ drop อะไรอะ ออนทิตเนี่ยอ๋อเป็น พวกรักษานะกดเลขหนึ่งแล้วรักษานะ แล้วนี่ ยามาสกิ นักวาร์ปขี้หลงขี้ลืมเฮ้ยไม่ต้องสงสัยฉัน เราเป็นพนักงานเดียวกันฮัลโหล มันมาหาแล้วป่ะ ตรงนี้ประตูอะไรอ่ะ เย้ยออกมาทางไหนเนี่ย เฮ้ยมันมีรูไปด้วยนะครับไม่เอาไม่เอา ทางที่ดี เราปลอมตัวเข้ามาแล้วเราต้องเดินลง <laughs> จะขึ้นไปทำไมข้างบน ชั้น B1 ข้างล่างสุดนะครับ ไหนดูดิอะไรเนี่ยโซนเนี่ย สนามแม่เหล็กเหรอ ใช่ปะ ดูแว่นดิ แว่นมานี่มา โอ้ย กาดคุมเข้ม ถอดแว่นออก เฮ้ย อะไรอะ ชึบ โอ้ กระสุนครับ ไปต่อได้ป่ะ มาดูกัน โอ้ยังมีเจ้าแมงมุมอีกนะครับ โอ้ย เต็มไปหมดเลย ทางไปต่อจริงปะเนี่ย ดูดิ อ้าว ผิดทาง ไม่เห็นนะ ไปแล้ว <laughs> ผิดทางเหรอ ข้างล่างไม่ทางไปต่อ ขึ้นไป ขึ้นไป กลับขึ้นไป <laughs> ลงไป แค่ลงมาเอาของนะ แต่เก็บไม่ได้ กระเป๋าเต็ม นะ กระเป๋าไม่เต็มก็นั่นแหละครับ ดีดเลยนะ <laughs> เป็นคนดีดอยู่แล้วดิ ขึ้นไปข้างบนก่อนนะ นี่ย่องย่องแบบนี้ดีกว่า ชัวร์สุด แบบนี้แล้วกัน อื้ออื้ออื้อ นี่ อะไรล่ะ ชึบชึบชึบ เออ นอนไปนี่แหละ ไม่มีคนเดินมาแน่นอน ดูดิ ข้างหน้าไม่มีคน อันนี้มันเป็นโซนห้องน้ำแน่นอน เปิดไป ใช่ปะ ใส่แว่นดิ มันเป็นห้องแท็บปะวะ เสียวๆนะ ต้องเช็คด้วยการใส่แว่นตลอดนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำ เอาล่ะ เข็มทิศมา ทางไหน ประตูนี้อะไรอ่ะ ไปจับแว่นดิ อ๋อ อะไรเนี่ย Inside Wall เฮ้ย อะไรอ่ะ Inform Choco Chip ชุดช็อกโกแลตนี่หว่า <laughs> โอเค เอาละ ต้องหาด็อกเตอร์ให้พบ ฉันยังไม่เจอด็อกเตอร์เลย ด็อกเตอร์มันอยู่ใส่วะนั่นนะ ด็อกเตอร์โซโคลอฟนะ เฮ้ย ข้างนอกคนป่ะ ไม่ใช่เนาะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มีละหมี่ด้วย แป๊บนะ ทิ้งอะไรไปดิ หมูเราเก็บมาเยอะแล้วอ่ะ ทิ้งไปมาไอ้นี่นะ โอเค โอเค เฮ้ย ว่ามีอีก โอ้ เก็บไม่ได้ เอาแค่นี้ไปก่อน กินช็อกโกแลตก่อนครับ นี่ ชุบ ยำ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  หิวแล้วนะครับ โอเค หลอดเพิ่มเต็มนะครับ เสียดายบะหมี่อ่ะ กลับไปเก็บบะหมี่อ่ะ โอเค ได้มาแล้ว เดี๋ยวไปกันต่อ ห้องนี้แน่นอน ถูกไหมเนี่ย น่าถูกแล้วนะครับ แว่น ดู โอ้คนละส่วนเลย หนังสืออะไรไม่บอก โอเค คนละที่นะครับ ไป ต้องลงล่างอีก โอ้ my god เฮ้ยโดดแบบนี้ด้วย ขาไม่หักนะลง จึ๊บ เห็นไหมไม่เห็นด้วยวะ <laughs> ลงดังซะขนาดนั้นไม่เห็นก็แย่แล้ว โอเคไปแล้วตัวหนึ่ง มา อืออืออือ อืออืออือนั่นแหละ สลบไปซะ เอาละลากมา ก่อนที่เพื่อนมันจะมานะ เฮ้ย อะไร มองจากหน้าต่างเหรอ อ๋อไอหมอนะครับ วางกัน ประมาณนี้ เฮ้ยไอหมอเห็นนะครับเดินมาเปล่า คนข้างหน้าเดินเปล่าครับ โอ๊ย เดินมาเปล่าเดินมาเปล่า เฮ้ยเหมือนจะมาว่ะแป๊บนึงดิ ทางไหนนี่เตรียมพร้อม เอ๊ะลงดีกว่าเนาะ ตอนนี้ยาวเป็นพิเศษ บ้าเอ้ย แปลก็ไม่ได้แปล <laughs> แต่เอาจริงก็ไม่แปลได้พันเนี่ย ดูทรงแล้วพันนี้ไม่น่าจะได้แปลเออดีละ ขี้เกียจเขียนด้วย โอ้ย อ๋อไม่เห็นด้วยว่ะ <laughs> เออนั้นผมไปแล้วนะครับขอแน่เออ โอเคคุณก็หมอผมก็หมอ หมอบอดว่าอะไรเอาไป ขออนุญาตนะครับคือ นี่มันโซนด็อกเตอร์นี่นาโอ้ชอบเลยแบบนี้ เฮ้ยอะไรนี่ชนเลย อย่ามาจับไตฉัน ฉันไม่เกี่ยว เอาล่ะถึงแล้วนะครับ เออแปลก็ได้ว่า part นี้
Ah. If you're looking for Sokolov, he's not here anymore. Put that thing away. You'll spoil my drink. So, you're the intruder everyone's talking about. Typical capitalist dog. No manners.
Ah.
And who are you?
You mean you've never heard of me? And you call yourself an agent? Very well, then. I am Alexander Leonovich Granin. A man of some importance, if I do say so myself. I am the foremost weapons scientist in the Soviet Union, and the head of the glorious Granin Design Bureau. This is the Order of Lenin. It is an honor of the greatest magnitude, given along with the title of Hero of Socialism to only the finest workers. It was awarded to me in recognition of my brilliant contributions to society. Since the Great Patriotic War, I have created countless weapons in the service of our great communist society. It was thanks to me that we were able to stamp out the Nazi scum. It was I who created the basic design for the mobile ballistic missile system you know and fear as SS-1C. Ah.
You're crocked, aren't you?
I'm merely drowning my sorrow. Because of him, I've got nothing to do but sit here and drink this crap.
Him.
Sokolov. It's him you're looking for, isn't it? Because of him, I have been stripped of my authority. My research has come to nothing. Look! It is a revolutionary mobile nuclear missile system. A bipedal tank.
A bipedal tank.
Yes, a walking tank. A robot. Are you familiar with the theory of the missing link between apes and humans? Well, this technology will be the missing link between infantry and artillery. A kind of Metal Gear, if you will. And this magnificent Metal Gear will mark a revolutionary step forward in weapons development.
Metal Gear.
<laughs> But I won't be used so easily. No, no crying myself to sleep. For you see, I'm going to send these documents to my friend in the United States.
What?
These bastards will live to regret this. And when they themselves become the targets of my creation, they will know my true greatness. Yes, Sokolov's pathetic Shagohod pales in comparison to my work. What are you going to do with a rocket engine on a tank?
About Sokolov.
A tank does not need a rocket. It needs something else. Look at these.
Nice shoes.
No. Legs. Legs that allow it to go anywhere. Just as when humans learn to walk upright. That is the real revolution in weaponry, don't you agree? But the fool's in charge. Chose Sokolov.
And where is Sokolov?
My project has been terminated. The philosopher's legacy has been handed over to him.
What the hell are you talking about?
Hey! You're not thinking of going to Grozny Grad. Are you mad? It's an impenetrable fortress.
I'm sure it is.
You'll be killed.
I'll take my chances.
Wait!
What?
Listen to me, you fool. I want to help you.
Help me?
To thank you for your compliment.
What compliment?
My shoes. Tatiana gave them to me. I wanted to thank you for complimenting me on them. I'll tell you how to get into the fortress. In return, I ask only that you get that idiot out of there and destroy the Shagohod. There is an underground tunnel that runs around the perimeter of the fortress.
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เพื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีไปครับเย้